สวัสดีครับ ผมกรอบเรฟวรพงษ์เปรมฤทธิ์นายหน้าประกันวินาศภัยของศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ
สวัสดีครับ ผมวายุทรงวุฒิสมปองนายหน้าประกันวินาศภัยศรีกรุงโบรคเกอร์ครับ
พวกเราสองคนนะครับก็จะมาแนะนำถึงอาชีพนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถเข้ามาในอาชีพของเราอ่ะยังไงแล้วก็มันมีข้อดียังไงบ้างใช่ไหมครับคุณวายุ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับวิธีการที่เพื่อนๆจะสมัครสมาชิกเข้ามาครับพวกเราอ่ะขอให้เพียงแค่
ซื้อประกันอุบัติเหตุสองร้อยบาท
ครับผม ใช่ครับก็คือเบี้ยสักสองร้อยบาทก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ได้แล้ว
ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วทีนี้ครับศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยเราสมัครมาแล้วสองร้อยครับพี่วายุมีข้อดียังไงบ้างครับสำหรับสมาชิก
ประกันอุบัติเหตุหนึ่งแสนบาท
อ่าทุนหนึ่งแสนบาทเลยนะครับผม
ใช่ครับอืม ใช่ครับ
ถ้าหากว่าเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะครับผมคนข้างหลังก็จะได้รับเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือตัวเบี้ยสองร้อยบาทที่เพื่อนๆเนี่ยซื้อประกันอุบัติเหตุเข้ามานะครับแล้วก็ได้เป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์เลยทีเดียวนะครับต่อมาครับเป็นสมาชิกโบรกเกอร์แล้วเนี่ยเราได้สิทธิพิเศษอะไรอีกบ้างครับพี่วายุ
ซื้อประกันได้ส่วนลดประกันวินาศภัยทุกประเภทนะครับ
ทุกประเภทเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ประกันรถยนต์ประกันอัคคีภัยประกันการเดินทาง
โอ้โห โอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับพี่
อืม เยอะครับยังไม่หมดประกันหมูหมากาไก่
ครับผม
ครับ
ก็คือเพื่อนๆจะได้ส่วนลดพิเศษไปเลยจากโบรกเกอร์ของเรายกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นประกันรถนะครับก็ได้ส่วนลดเหมือนกันใช่ไหมครับพี่วายุ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สมมติว่าเพื่อนๆซื้อประกันรถจากบริษัทกแล้วกันนะครับได้ส่วนลดที่
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซื้อที่เบี้ย สองหมื่น บาทจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ครับพี่วายุ
สองหมื่นบาทที่สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนลดสองพันสี่ร้อยบาทถูกต้องไหมครับ
โอ้โหส่วนลดสองพันสี่ร้อย บาทมันรู้สึกว่าประหยัดเงินเยอะมากๆจ่ายจริงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อืม จ่ายจริงแค่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยบาท
โอ้โห
ใช่ครับอืมคิดเร็วครับ
ใช่คิดเร็วมากครับก็จะจ่ายเบี้ยในราคาที่ถูกมากๆนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยคือประหยัดค่าใช้จ่ายทันทีเลยโดยที่แบบเรายังไม่ได้ขายนะ
อืม
และที่สำคัญคือครอบครัวเดียวกันญาติของเพื่อนๆที่มีนามสกุลเดียวกันสามารถที่จะซื้อได้ส่วนลดเลยทันทีครับ
อืม ได้ส่วนลดเท่ากับส่วนลดที่เราซื้อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับนอกจากนั้นครับสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยเรายังสามารถที่จะมีรายได้จากอะไรอีกได้บ้างครับพี่วายุ
อืม ได้รายได้จากค่าแนะนำ
แนะนำเพื่อนใช่ไหมครับ
แนะนำเพื่อน
สมมติว่าผมเนี่ยสมัครศรีกรุงโบรกเกอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ส่วนลดมา
อืม
เบี้ยเต็ม สองหมื่น
อืม
ซื้อในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทโหเหมือนได้ค่าคอมเอง สองพันสี่ร้อย อ่ะ
อ่าครับ
ฉะนั้นนะครับผมรู้สึกว่ามันดีอะเนาะ
อืม
ผมก็มาแนะนำต่อพี่วายุให้พี่วายุอะสมัครสมาชิกเข้ามาได้ส่วนลดด้วยเช่นเดียวกับผมทีนี้เราก็จะได้ค่าแนะนำด้วยจากการแนะนำเพื่อนก็ได้ส่วนลดเราก็ได้ค่าแนะนำด้วย
ครับ อืม อืม
กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วายุ
ได้ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนที่เราแนะนำเข้ามาเนี่ยซื้อประกันรถด้วยเบี้ย
ใช่ครับ
สองหมื่น บาทผมจะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ครับพี่วายุ
หนึ่งก็สองร้อยบาท
สองร้อยบาทเลยทันทีนะครับเพื่อนได้ส่วนลดด้วยและเราก็ได้ค่าแนะนำด้วยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับการเข้ามาเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์นั่นเองครับผมขั้นต่อมาครับพี่วายุทางศรีกรุงโบรกเกอร์ของเราเนี่ยก็จะมีระบบที่จะให้ความรู้กับสมาชิกของเรานะครับผมซึ่งทางเราจะมีการอบรมให้ความรู้ด้วย
ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ
ศึกษาหาความรู้ตรงนี้นะครับ แล้วไปไหนครับ
ไปสอบ
ไปสอบนะครับผม
บัตรนายหน้าประกันวินาศภัย
อ่าใช่ครับพอเราสอบได้บัตรประกันวินาศภัยแล้วเนี่ย
ใช่ครับอืม
เราก็จะเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยทีเดียวนะครับ
หมาย <chuckles>
ซึ่งตรงนี้ครับ เราเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยเต็มตัวแล้วครับ มีข้อดียังไงบ้างครับพี่วายุ
เราก็จะขายให้กับคนอื่นได้ครับ
ใช่ครับจากตอนแรกที่เราซื้อเองได้ส่วนลดเอง
อ่าฮะ อืม
และก็ซื้อในชื่อของญาติที่มีนามสกุลเดียวกันได้เท่านั้นตอนนี้เราก็จะสามารถขายกับใครก็ได้
อืม ขายให้คนอื่นได้ด้วยใช่ครับ
อ่าได้แล้วนะครับ เราก็ได้ค่าคอม และที่สำคัญคือส่วนลดมันจะเยอะกว่าเดิม เยอะกว่าสมาชิก
อืมใช่ครับ
ปกติด้วยเนื่องจากพี่วายุอะชำนาญการมากๆเลยครับ
อืม
ผมขอบอก ขายประกันวินาศภัยเนี่ยหลากหลายแบบหลากหลายประเภทเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้พี่วายุขายประกันวินาศภัยตัวไหนบ้างครับ
ก็มีประกันอัคคีภัย
อ่าประกันอัคคีภัย
อ่าใช่พรบ
พรบด้วยจำเป็นมากเพราะว่า
ใช่ครับตามกฎหมายเลย
ต้องทำทุกปีบังคับทำครับ
ใช่ครับอือฮึแล้วก็ประกันภาคสมัครใจที่เราเรารู้จักเช่นประกันรถชั้นหนึ่งชั้นสอง
ก็ขายมาหลายตัวมาก ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ประกันอัคคีภัยทำไมลูกค้าถึงต้องทักพี่วายุเพื่อทำกันครับ
ลูกค้ามีความกังวลเมื่อบ้านของตัวเองนะครับถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาแล้วลูกค้าจะไม่มีความคุ้มครอง
ที่เขาบอกว่าอะไรนะครับ
ไฟไหม้
ไฟไหม้หนึ่งครั้ง
ไม่เท่ากับโจรปล้นร้อยครั้ง
ใช่ครับพี่วายุถูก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 ก็เนี่ยครับเรื่องประกันอัคคีภัยก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับในทรัพย์สินของตัวบ้านของเรานะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของประกันรถ
เฮ้ยถูกเหรอ <laughs> อืมใช่ครับ ใช่ครับประกันรถก็จะมีพรบมันจะเป็นภาคบังคับ
ประกันรถ ภาคบังคับอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามก็จะเป็นภาคสมัครใจ
ครับ ครับเราก็จะขายตัวพวกนี้ได้ด้วยนอกจากนั้นยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันเดินทาง
อืม
ประกันขนส่งอุ๊ยสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง ใช่ครับประกัน
หมาแมว
หมาแมวใช่ครับใครเป็นทาสหมาทาสแมว
ครับ ใช่ใช่ครับเราก็จะขายได้ด้วย
ครับสนใจได้เลย ใช่ครับ
นะครับผมแล้วประกันทุเรียนมีไหมครับส่วนทุเรียน
อืมโหช่วงนี้นะทุเรียนด้วย
มีมีจริงครับไม่ได้พูดเล่นครับนั่นแหละครับก็คือเราก็จะมีการอบรมให้ความรู้นะครับเพื่อที่เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะไปสอบได้ใบอนุญาตมาแล้วเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยอย่างเต็มตัวด้วยครับนอกจากนี้ค่าแนะนำเราก็ยังได้นะครับถ้าเกิดว่าแนะนำเพื่อนเพื่อนที่ซื้อประกันในราคาส่วนลดเราก็จะได้ค่าแนะนำด้วยครับผมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มีครับ ใช่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เพื่อนๆอัปเกรดมีบัตรนายหน้าแล้วเนี่ยก็ยังได้ค่าตำแหน่งด้วยที่สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นั่นเองนะครับผม
หมอก็รวมเพิ่มขึ้นเป็นสี่เปอร์เซ็นต์
สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับจากเดิมที่ได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือสองร้อยบาทของเบี้ย สองหมื่น บาท
อือหือ
พอเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ จะเป็นเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาททีเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่ามีสมาชิกที่เราแนะนำสิบคนครับเป็นเท่าไหร่ครับ
อืม แปดร้อยคูณสี่แปดพัน
ก็แป ดพัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอาชีพนี้นะครับก็เป็นอาชีพหนึ่งที่พวกเราสองคนนะครับพี่วายุแล้วก็ผมกรอเบฟเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆให้เข้ามานะครับในอาชีพนี้กันนะครับจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หนึ่งเลยก็คือประหยัดในเรื่องของรายจ่ายแล้วอันดับที่สองจะเป็นช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้เข้ามาสู่อาชีพนี้กันนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนครับผมที่สงสัยอยากจะปรึกษาเรียนรู้ต่างๆนะครับทางทีมงานของเราเนี่ยพร้อมที่จะแนะนำเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะพี่วายุ
อืม โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ใครนะครับสงสัยสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อพวกเราได้นะครับสุดท้ายนี้ครับพี่วายุฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยครับ
ช่วงที่โควิดระบาดนะครับเราก็ไม่สามารถออกไปทำงานพบปะผู้คนได้ใช่ไหมครับด้วยความยากลำบาก
ใช่ครับใช่ใช่ครับพี่วายุ
งานเนี้ยมันเป็นงานที่เราสามารถทำออนไลน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆครับผม
ใช่ครับส่งข้อเสนอส่งราคาให้กับลูกค้า
ครับ
เซ็นแอป
ผ่านไลน์
ผ่านไลน์ได้เลยส่งเข้าบริษัทอนุมัติ
ครับ ได้เลย ครับ อนุมัติเร็ว
อืมใช่ครับ
พี่วายุอยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะทำธุรกิจอาชีพของนายหน้าประกันวินาศภัยได้
ใช่
เนี่ยครับพอเข้ามาก็จะมีเลขาส่วนตัวเลย
ใช่ครับ
มีเลขาให้ในการเช็คเบี้ยข้อเสนอต่างๆส่งงานแจ้งงานผ่านไลน์โดยมีเลขาส่วนตัวด้วย
ใช่ครับมีทีม support ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ดีมากๆนะครับเรียนรู้ก็ผ่านออนไลน์เหมือนกันนอกจากจะมีเลขาประจำตัวแล้วนะครับที่ทางเราจะให้ก็ยังมี ไลน์ แอดของศรีกรุงโบรกเกอร์กลางซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีการทำงานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวครับและที่สำคัญครับคือเมื่อเราแจ้งงานเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องกรมธรรม์เนี่ย
เราจะจัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยครับ
ถึงหน้าบ้านเลยโดยที่เราไม่ต้องออกไปไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็คือ
เป็นข้อดีของของระบบศรีกรุง
ข้อดีที่เราแนะนำ ยังมีอื่นๆอีกไหมครับพี่วายุ
ตรงนี้นะครับก็ทำให้ผมมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาสู่อาชีพนี้ด้วยกันนะครับเพื่อมีรายได้อีกทางหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
หรือใครที่ชมคลิปนี้นะครับมาสมัครเป็นครอบครัวศรีกรุงด้วยกันครับ
ครับผมทางพวกเราก็จะมีทีมงานดูแลเพื่อนๆอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับพี่วายุ
อ่าใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้พบกันในบ้านของศรีกรุงโบรกเกอร์ทีมพี่วายุและทีมกรอเบฟกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ